โหลแม่แม่ฮัลโหล
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแม่อยากได้ คิว อาร์โค้ดเหรอคะจัดไปเลยค่ะ one two
ค่ะ มาแล้วจ้า นี่พี่แจ๊กกะลินใจดีอ่ะแจกทุกเบรกเลยแม่แม่จัดสแกนเก็บสิทธิ์กันไว้เยอะๆนะคะวันนี้สแกนทีหนึ่งก็ได้ไปหนึ่งสิทธิ์แต่ถ้าวันที่สิบเดือนสิบเมื่อไหร่แล้วก็แม่สแกนไปเลยหนึ่งครั้งแม่เอาไปเลยสิบสิทธิ์เออคนมันเลิศคนมันเลิศนะคะเอามาต่อกันที่เรื่องดราม่ากันหน่อยค่ะเรื่องชาวบ้านเราอยากรู้อยากรู้โดยเฉพาะลูกสาวค่ายเนี้ยไหทองคำ
three ค่ะ วันศุกร์ ใช่ อืม <chuckles> เมื่อกี้เมา เออ
ไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้คุณผู้ชมขาคนพี่ก็โดนคนน้องก็โดนเหมือนกันนะ
อืม
ลำไยไหทองคำไงมีกระแสข่าวลือว่าอุ๊ยตายแล้วน้องลำไยเทคิวงานยุโรปแล้วก็เห็นว่าเจ้าภาพเขามัดจำไปแล้วตั้งแสนห้านะเอ
อืม โอ้โฮ
อ ประเด็นมาแรงขนาดนี้ในห้างออกมาเคลียร์หน่อยค่ะเออนะคะคือต้นเรื่องมาจากคลิปนี้เลยค่ะคุณนุชเขยลาวเขาก็อัดคลิประบายความในใจว่าจองคิวงานน้องลำไยมาแสดงที่เนเธอร์แลนด์น่ะเดือนกรกฎาคมปีสองห้าหกเก้าอ่ะค่าใช้จ่ายนั้นหนึ่งล้านบาทแล้วมัดจำไปแล้วแสนห้ามาถึงวันนี้เอ้าโดนยกเลิกเฉยเลยก็อยากจะทราบเหตุผลจากในห้างว่าในห้างยกเลิกเพราะอะไรอ่ะอาจารย์ประจักษ์ชัยไม่ชอบหนูเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าอันนี้คุณนุชเขาฝากถามมานะคะ
เออ อืม เออ ค่ะ
หรือจะเป็นไปตามข่าวที่ว่าหนูเนี่ยขายน้ำปลาร้าไปซ้ำรอยกับทางอาจารย์หรือเปล่าก็เลยไม่อยากให้คิวน้องลำไยมารับงานที่นี่
อืม
ร้อนไปถึงในห้างคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้แกก็โต้กลับทันทีเลยแกบอกว่าแกเนี่ยนะไม่เคยรับเงินมัดจำจากบุคคลในคลิปเลยแสนห้ามาจากไหนไม่เคยได้
อ้าว เออ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณต้องไปเคลียร์กับโบรกเกอร์ที่ชื่อคุณฝนอะไรนั่นน่ะนะเพราะว่าทางค่ายเองเนี่ยยังไม่ได้ทำสัญญาลงคิวเอาไว้เลยคุณน่ะไปจ่ายผ่านใครเงินน่ะอาจจะจ่ายมาแล้วแต่มันไม่ถึงค่ายไงมันจ่ายมันมันติดอยู่ตรงไหน
เออ น่ะ
ในห้างก็เลยบอกว่าเราก็ถามเอาจริงๆในห้างจะฟ้องไหมเนี่ยเพราะว่าการที่เขาออกมาพูดแบบนี้มันเหมือนเป็นการ
อืม
discredit ในห้างเหมือนกันนะอันนี้ชาวเน็ตลงความเห็นกันมาเจ้าตัวก็บอกว่าขอไม่ให้แสงให้สีกับคนประเภทนี้ตายแล้ววะสั้น
ค่ะ เออเลิศ อืม
พอไปสืบประวัติมาในห้างบอกว่าคู่กรณีคนนี้นะเคยไปคอมเมนต์ต่อว่าน้องลำไยด้วยนี่นาต่อว่าลำไยไม่พอด่าค่ายไหทองคำอีกด้วยอ่ะจะเป็นจริงอย่างในห้างว่าหรือเปล่าฟังจากปากในห้างเองดีกว่าค่ะ
อืม
คนอย่างปุถุชนของเราเนี่ย ไม่ได้ซื้อกับค่าย ซื้อกับโบรกเกอร์ท่านหนึ่งชื่อผลเงินทางมัดจำไม่ได้ที่เรา ไม่ได้ลงมาที่เรา แล้วที่สำคัญก็ไม่ได้ซื้อกับผมด้วย ซื้อผ่านโบรกเกอร์ แต่อันนี้คือเขาเรียกว่าปั้นน้ำเป็นตัว อยากแหย่รังแตน อยากแหย่เสือหลับแต่ไม่เพราะว่าประจักษ์ชัยสติมาแล้วตอนนี้ตั้งสติตั้งสติ แล้ววันนี้อยากจะมีแสงก็บอกว่า ในห้างประจักษ์ชัยเทคิวถ้าอยู่ในประเทศไทยเนี่ยผมอาจจะมีอารมณ์อยู่ในการที่จะฟ้องหมิ่นผมมีเกียรติยื่นศาลโลก
เรื่องลูกสาวคนโตเคลียร์กันไปแล้วแกจะไปศาลโลกเหรอ
ศาลโลกไปเลย <chuckles>
ใจเย็นๆพอใหญ่เออเอาต่อกันที่ลูกสาวคนเล็กของในห้างหน่อยน้องยูกิไหทองคำก็ต้องมาชี้แจงนิดนึงเรื่องมาแบบว่าเสื้อผ้าหน้าผม
แกแกแบบว่าแซวอะ ค่ะ เออ
หลังๆมาความเซ็กซี่มันเริ่มบังเกิดน้องเริ่มโตเป็นสาวชุดนะน้องมันรัดรูปไปไหม
ค่ะ เออชุดนี้ ชุดนี้
บางคนคอมเมนต์เนี่ยชุดเจ้าปัญหาเลยมันเออมันก็รัดไปนิดนึงวะ
ชุดเจ้าปัญหา ไปออกรายการ อืม
น้องบอกเอาจริงตอนเห็นนะมันสวยดีแต่พอใส่ด้วยความไม่ได้ fitting ไม่ได้ลองก่อนก็ไม่รู้ว่ามันจะเน้นสัดส่วนขนาดนี้
เออ
หลังจากนี้ก็ต้อง fitting ก่อนทุกครั้งอะค่ะ ส่วนกระแสด้านลบนะน้องบอกไม่เข้าไปอ่านดีกว่า เพราะว่ากลัวแบบจะคิดมากจิตตก
อืม
ส่วนกำลังใจดีๆ คนข้างกาย พี่พรี
อ๋อ พีพรีแฟนน้องชื่อพีพรี
แดนเซอร์เอวานเขานะฮะ สายตรงมาหาเลยเป็นห่วงสภาพจิตใจน้องยูกิ
เออ
เวลาเจอเรื่องดราม่าน้องจะคิดมากอะคุณผู้ชม เอ้าไปฟังเสียงคนรักกันหน่อยค่ะ น้องยูกิกับพี่พี่พรี
หวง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 เลยหวงหวงแต่ก็ครับนั่นแหละ
ห่วงด้วย
ห่วงด้วยห่วงด้วยห่วงด้วยกลัวกลัวสภาพใจเขาเลยแบบใช่เลย
หนูไม่ได้ไม่ได้ฟังโซเชียลมากกว่าหนูหนูฟังแค่เรา ใช่หนูก็ไม่อ่านมันมันอ่านเหรอมันแบบ มันคิดไปหลายกว่าเก่า
Speak ไทย speak ไทย speak ไทย
อ่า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 โอเคค่ะ
speak ไทย
หนูกลัวหนูเว่าไทยตกเราเพราะว่าเป็น
เออเอาจริงๆนะเวลาคนนึงเจอเรื่องราวแบบว่าบั่นทอนจิตใจอะกำลังใจที่ดีก็มาจากแบบแฟนหน้าตาดีแบบนี้
นะคะ อืม ค่ะ เฮ้ย แต่คุณผู้ชมเราไม่ได้เขียนผิดนะเขาชื่อพีพรีอย่างงี้จริงๆเออ
ค่ะ อ่าน้องยูกิกับน้องพีพรี
พี่พีพรี พีพรีแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าคนนี้พีแพรหรือเปล่าไม่รู้
อุ๊ยอะไรอะ
พี่บิวกัลยาณีไง
มันไซมันไซ
หลายคนบอกว่าไม่เห็นเลยพี่บิวหายไปไหนหรือว่าจะลาวงการ
ค่ะ
พี่บิวนี่เขาเพลงฮิตอะไรนะ
แล้วพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนรามาเจอสาวโนราสาวโนราเลยใจ
อ๋อ
เออ
ก็คือเนี่ยแหละค่ะ พี่บิวกัลยาณีแกหายไปไหนล่ะค่ะ หายไปจากโซเชียลไม่ลงไม่เล่นเลยค่ะ
ค่ะ
มีข่าวลือว่าอิ่มตัวแล้ว
เออ
พี่แพรจะบ๊ายบายแล้วหรือเปล่าโอ้
ไปไหนล่ะเตรียมตัวจะไปไหน
เตรียมจะลาวงการหรือเปล่าค่ะ
<laughs>
ล่าสุดเจอตัวพี่บิวกัลยาณีค่ะ
ค่ะ
เจ้าตัวรีบยืนยันเลยนะคะ ว่ายังรับงานร้องเพลงอยู่จ้า
อืม
ที่ไม่ค่อยได้เห็นนะ เป็นเพราะว่าหลักๆเลยไม่ค่อยได้โพสต์ลงโซเชียล ขี้เกียจเล่นนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองต้องเรียนรู้นะคะ ไม่ถนัด เพราะว่าก่อนหน้านี้อยู่ค่ายเพลงมาเกือบ ยี่สิบ ปี ทางต้นสังกัดเขาก็โปรโมงโปรโมทโพสต์ให้หมดอ่ะเออ
เขาทำให้หมดอะเนาะเออ
พอมาดูแลรับงานเองก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนคอนเสิร์ตงานจ้างต่างๆ เจ้าภาพท่านไหนนะคะ ต้องการความม่วนความจอยต้องการความแบบว่าเอวพริ้วเอวไหวเอวหวาน
อืม
บอกบิวกัลยาณีได้เลยค่ะ
แก entertain เก่งนะพี่บิวเนี่ย
จริง จัดเต็มให้เหมือนเดิม ติดต่อมาได้เลย ความพร้อมเต็มร้อย ฟังเสียงสาวบิวกันหน่อยค่ะ
จริงๆงานก็มีปกติเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะลงโซเชียลน้อยหน่อยอะไรเงี้ย เพราะว่าด้วยความเป็นนักร้องยุค เก้าสิบ น่ะ มันต้องแบบ มันต้องมาฟื้นอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เราอยู่ค่ายมาเกือบ ยี่สิบ ปีอะ เราเราไม่ชินกับการแบบต้องมาโปรโมทเองดูแลตัวเองบางทีมันก็ขี้เกียจมันก็ fail fail อะเนาะแต่เวลาไปคอนเสิร์ตก็ยังแบบเกินร้อยเหมือนเดิม แล้วก็ยังมีงานคอนเสิร์ตงาน งานเอ่อพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยค่ะ ยังมีอยู่ อันเนี้ย ต้องใครก็เข็นไม่ขึ้นนอกจากตัวเราเอง เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราไม่มีไฟอ่ะโทรศัพท์อยู่ในมือเราอ่ะเราก็เราก็เล่นอย่างอื่นแบบขี้เกียจอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องต้องมีจิตใต้สำนึกอยู่เสมอว่าเอ้ยไม่มีงานไม่มีเงินนะ นี่ค่ะใช่มีค่ะก็บอกว่า พี่บิวหายไปเลยไม่ทำเพลงเหรออะไรเงี้ยก็บอกว่าทำค่ะแต่โปรโมทน้อย
แต่หลังจากนี้ก็เนาะก็เดี๋ยว
ค่ะเต็มที่
เต็มที่ลุยงานเพลงต่าง
ค่ะ
อยู่นะคะอืม
ก็คือต้องจี้ให้แกเล่นโซเชียลเยอะๆนะเสียืดายเสียงคุณภาพแกเลิศด้วยนะคะอ้าวคุณผู้ชมค่ะอันนี้เลิศส่วนหนึ่งมาทางเลิศของแบบสเต็ปสับๆกันมากดีกว่านี่
อ ม ใช่ เออ ๆ ๆ ๆ
ไทม์ไทยคุณผู้ชมค่ะใครจะไปเชื่อสับละเอียดเลยนะแล้วงานนี้สับตัวเองไม่พอ
ยังไง
สับแบบกันซีนชีโบเมลดาด้วยเออจะเป็นยังไงไปชมกันเลยกับช่วงจอแจริมจอ
อุ๊ย เหรอ จ๊อแจ๊ริมจอ
เจาะแจ๊ริมจอ
โอ้โหรอยสักท่วมๆไม่มีผลก็คนมันสเต็ปหวานนะคะ sis อุ้ยขออนุญาตถามนะคะใครเอาสองคนนี้มาเจอกันชีโบโมเดลกับทามี่เอ้ยไทม์ไทยงานเนี้ยสับสเต็ปใส่กันสู้ตาย
All the pretty girls walk like this, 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 this. Pretty girl, this, this, this. Pretty girls walk like this, this.
เออเอาสิถ้าเธอสับฉันก็สู้ inner ซูเปอร์โมเดลฉ่ำไม่ไหวนะพ่อทำไทยจ๋านี่แหละที่เขาว่าคนศีลเสมอมาเจอกัน
เจาะแจ๊ริมจอ
เป็นไงนางเอกเรื่องอนงเขามีสองคนทางนู้นอนงทางนี้อะไรนะ
<laughs> ชอบจังเลยอะ
เข้ารายการแล้วพี่แจ๊ค
เชอรี่เชอรี่เชอรี
อะไรอ่ะ
่ แม่บอกว่ายังสแกน คิว อาร์ Code ไม่ทันเลยอะ
งั้นก็จัดให้แม่อีกสักรอบหนึ่ง
โอ
คิว อาร์ Code มาค่ะ
้
นี
ปิ๊งป่อง
อ่ะสแกนเก็บสิทธิ์กันไว้เยอะๆนะคะ
ปื๊ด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 
เรียกจนคอแหบคอแห้งขอให้แม่ปังๆนะจ๊ะแม่นะเอ้า
โอ้ ใช่แล้วค่ะ
มาเมาส์มอยกันต่อคุณผู้ชมค่ะปกติเรื่องราวเมาส์มอยเนี่ยเราอาจจะเห็นใน
อืม
feel แบบหมู่กลุ่มเพื่อนเราเพื่อน
ค่ะอืม
สาวๆหรือว่าพี่ๆ แอลจี บี ที คิว แต่คราวนี้ถึงคิวพี่โตโน่ ภาคินบ้างล่าสุดโดนสองเสือคนสนิทค่ะมาริโอ้ เมาเร่อแล้วก็พี่เป้อารักษ์เมาส์กันฉ่ำเลยจ้าคือหลายคนรู้กันอยู่แล้วแก๊งเนี้ยเขาไปรู้จักกันจากการถ่ายภาพยนตร์เรื่องเสือนะและทีนี้วันเปิดตัวนักแสดงค่ะแต่ละคนก็พูดถึง
ว้าว
character ตัวเองว่าเล่นเป็นอะไรกันบ้างใครเป็นพี่เสือใบใครเป็นเสือฝ้ายเสืออะไรก็ว่ากันแล้วแต่แต่ทีเนี้ยพอถึงคิวโตโน่เขาก็อธิบายไปว่าเขาเนี่ยเล่นเป็นเสือดำ
อืม เออ
ซึ่งก็ตรงกับชีวิตจริงที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมาเยอะมากตามข่าวอย่างรู้กันอะแผลก็เยอะหลายคนก็เอ๊ะมันยังไงกันเนาะโตโน่พูดเป็นอะไรแบบมีนัยยะหรือเปล่า
เออๆ อืม
ความในใจอยากจะเล่าอะไรหรือเปล่างานนี้ค่ะสองพระเอกหนุ่มที่ได้ร่วมงานด้วยพี่เป้กับมาริโอก็เลยแชร์มุมมองหลังจากได้มาสนิทกันกับพี่โตโน่ระหว่างการทำงานทั้งสองคนบอกเลยว่าตอนอยู่ในกองเนี่ยพี่โน่โอ้โหโคตระน่ารักเลย
อืม
ทำงานก็มีสปิริตสุดๆค่ะเต็มที่กับงานมากเวลาเข้าซีนนะพี่โน่แกใส่ใจเต็มร้อยจัดเต็มทุกฉากค่ะบางทียังแอบห่วงด้วยกลัวว่าแกแบบเล่นจริงขนาดนี้กลัวจะบาดเจ็บเอาค่ะแต่รวมๆแล้วได้ร่วมงานกันกับพี่โตโน่ happy มากจ้า
โอ้โหแกเป็นคนเต็มที่มากๆครับโอ้ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นคนเกินร้อยตลอดเวลาพวกเราเล่นกับเขาจะรู้ว่าแบบแกแกทุ่มจริงๆครับแบบบางช็อตผมยังอึ้งเลยกลัวแกจะเป็นอันตรายบางทีแกกระโดดลงมาจากม้าหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ซึ่งกิ้งจริงๆนะกิ้งจริงๆด้วยฮะ
ซึ่ง ซึ่งแก ใช่แกใส่สุดแกใส่เต็มครับซึ่งแบบทางภาพหรือทุกอย่างทางภาพยนตร์ออกมาดีมากก็อยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจกัน
ผมต้อง ใช่ครับใช่ครับก็ทุกคนพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับผมมองว่าเขาก็เขาก็มีวิธีการพูดถึง character ในแบบของเขาซึ่งก็เราก็เป็นนักแสดงร่วมกันก็ทำงานด้วยกันก็ราบรื่นดีไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ